สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้นะครับวันที่ 1 เมษายนนะครับ ทางเกม ROV มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับผม เป็นกิจกรรมวงแหวน Garena World นั่นเองนะครับผม ก็คือกิจกรรมนี้ก็คือเหมือนกับเราเปิดแบบวงแหวนทั่วไปเลยนะครับผม แต่ว่ามันจะใช้คัมภีร์ขั้นสูงนะครับในการเปิดนะครับผม ใช้ 5 คัมภีร์นั่นเองนะครับผม โดยกิจกรรมนี้นะครับก็จะประกอบด้วย skin ของซานิสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin AIC 2017 นะครับ แล้วก็มีอีก skin ก็เป็นซานิสเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็น skin ของ Garena World 2019 นั่นเองนะครับ แล้วก็ภายในการสุ่มก็จะมีโอกาสได้รับของ skin นาคอสเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ อย่างเท่นะครับผม แล้วก็ skin ของเซฟิตนะครับผม เป็น skin AWC นั่นเองนะครับผม ครับผม แล้วก็ภายในการสุ่มนะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญ Garena World ด้วยนะครับผม ก็นี่นะครับ มีตั้งแต่ 10 เหรียญจนถึง 5 เหรียญ 3 เหรียญ 2 เหรียญ แล้วก็ 1 เหรียญเลยนะครับผม โอเคครับผม ถ้าเราเปิดได้เหรียญ Garena World เราก็สามารถนำเหรียญมาแลกได้นะครับ ก็คือแลกตรงนี้นะครับ นี่กิจกรรมนะครับผม ร้านค้านี่ครับ Garena World นะครับผม ก็คือเอามาแลกได้ ก็คือ skin ซานิส skin นี้ก็คือใช้ 9 เหรียญนั่นเองครับ ส่วนซานิส skin นี้ใช้ 9 เหรียญเหมือนกันนะครับ ส่วนนาคอสใช้ 7 เหรียญนะครับผม แล้วก็เซฟิสใช้ 7 เหรียญนะครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มให้เพื่อนๆดูกันสัก 5 ครั้งแล้วกันเนาะ เพราะว่าในการซื้อ 5 ครั้งแบบครั้งแรกอ่ะ มันจะลดจาก 150 คูปองเหลือ 75 คูปองเท่านั้นนะครับผมเนี่ยครับ 25 ชิ้นนะครับ ผมจะเอาไปสุ่มดูนะครับ ได้ 5 ครั้งแล้วกัน โอเคครับผม เดี๋ยวผมซื้อเลยครับ โอเค มาครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับผม ผมจะสุ่มทีละครั้งนะครับผม โอเคครับผม ไป ครั้งที่ 1 นะครับ จัดไปเลยครับ วาดรูป โห <laughs> ได้อีโมจิ คืออันนี้แบบเกลือจริงๆครับผม ครั้งที่ 2 ครับผม ได้อีโมจิอีกแล้วครับผม เกลืออีกแล้ว ครั้งที่ 3 ครับ โอ้โห ได้อีโมจิ คือแบบ 3 ครั้งติดคือเกลือจริงๆครับผม ครั้งที่ 4 ครับ ได้อีโมจิอีกแล้ว เกินไปครับแบบนี้ <laughs> ครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห บอกตามตรงว่าคลิปนี้ของผมคือเกลือจริงๆครับผม <laughs> คือแบบไม่มีแม้แต่เหรียญ Garena World ออกมาเลย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการ เปิดวงแหวน Garena World นะครับผม โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ